การที่จะเปิดสมรภูมิแล้วรบกับจีนในระยะยาวสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือแหล่งพลังงานแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดณขณะนี้เองถ้าดูจากแผนที่ทั้งหมดเลยใกล้ที่สุดเลยคืออ่าวไทยดังนั้นในอีกไม่นานเนี่ยมันจะเกิดศึกสมรภูมิในเรื่องของการเปิดสงครามกับประเทศจีนแล้วก็เกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียที่อยู่ทางฝั่งตรงนี้เนี่ยดังนั้นในยุทธศาสตร์ระยะยาวมันต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของปัจจัยเรื่องของพลังงานที่เป็นพื้นฐาน
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The CRISISTELLER หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The CRISISTELLER ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้